พร้อมแล้วครับ อืม อย่างฟู่อย่างฟู่เอาแชมป์
อันนี้เราเริ่มเป็นวิธีการเริ่มต้นอ่อมกบนะครับ
อ่า
เริ่มการคั่วพริกให้หอมก่อน
แชมป์แชมป์ ต้องให้แชมป์มาบอกเด้
ตามด้วย กบนะครับ สดๆ นี่ครับกบกบตามลงไปแล้ว แช่
นี่ โอ้เสียงเคาะกระทะนี่ ปานเชฟเว้ย
อร่อยอร่อยครับเคาะกระทะดังไว้ก่อน
อย่าคอแห้งหลายมันสิความลงเลยเด้อนั่นน่ะ
เคาะกระทะดังไว้ก่อน
มันสิหลุดมันสิหลุด ระดับแซมมาพาได้กินสิบ่แซ่บได้จังได้ พูดนะ ลูกค้ามาแล้วพี่ลูกค้ามาแล้ว
ใจเย็นนะครับ
วัยรุ่นทรงเอ
นี่ดีลูกค้ามาแล้วเลยใส่น้ำไปเลยออมกบครับออมกบโอ้โถ โอ้โถ ใส่อีกพี่ใส่อีกมันใหม่แล้ว <laughs> นั่นแหละทีนี้ ต่อไป
ไฟมันแห้งหมด
ต่อไปเป็นขั้นตอนการออม ออมให้มันหอมๆทีนี้ นี่ สูตรเด็ดละดิ ขาดบ่ได้ได้น้ำล้างครก แต่พื้อเก่า ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา
อย่าลืมปลาร้า
อย่าลืมปลาร้า
ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้ดีเด้ แต่กี้ใส่ ห่อละสิบบาททุกมื้อนี่ห่อเป็นโลอ่ะ อัปเดตอ่ะ คุณอ่ะใส่หลายกว่าน้ำตาลอีก
ไปต่อไปต่อไป
ต่อไปอย่าหยุดอย่าหยุด
แท้ของแท้ของแท้
เราต้องเข้าแล้วล่ะ
ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
เออเราต้องเข้าแล้วล่ะ
อันนี้ โฆษณาเข้าได้นะครับสปอนเซอร์เข้าได้สนับสนุนครับให้แม่บุญล้ำอยู่
เข้าได้เข้าได้ เออ ทั้งทั้งไอ ทั้งแคมป์ไทยอ่ะใช้แม่บุญล้ำหมดเลย
แม่บุญล้ำเนี่ยอร่อยอยู่แดนไกลครับ
เออ ต้องดูแล้วแหละ
แม่บุญล้ำก็จะลืมเด้อ
รวมสนับสนุนอาหารไทยไกลบ้านด้วยนะครับแม่บุญล้ำ
เออ อ่ะถึงขั้นตอนการใส่ผักแล้วครับ ผักยังไงนี่ผักซัมมะปิ
ยอดฟักทอง
กิน
อ่า
ทุกผักยกเว้นหญ้า
ยอดมะอือ
ยอดมะอือยอดมะอือ ดูก่อนครับ
แคนมาแคน
พริกป่น มะแขวนเหรอ
เนื้อแต่แต่เนื้อแต่แต่
อืม ภาคเหนือครับ
แต่ว่าเล่าเฮ็ด
อ้อมอี ลูกผสมลูกผสมสามสายเลือด
แซ่บคือเก่า
อีสานอีสานเหนือสุดาน
แซ่บคือเก่า
สามสายเลือดกระมังที่สองมาแล้วครับ
ใส่ไข่มดแดงด้วยครับ
อันนี้อันนี้เป็นผักซัมมะปีอีหลีนี่
มีไข่มดแดงนำ
มีไข่มดแดงนำ มีผักชีลาว
เอ้ยมัน ใช่ดอกมะลิตรงนี้ไหมนะพี่
เออนี่เนี่ยดอกพุด เนี่ยดอกพุดครับดอกพุดโอ้ยโอ้คือห่อนเนี่ย <laughs> ขนโอ้ยขนไปเบิดเลยวะ โอ้
นี่เลย
วิธีเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ยากครับ ตำบักพริกตำตะไคร้คั่ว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 
แล้วไปเจอกันในกระทะ
คนๆแล้วก็ซิมเบิ่ง
โอ้บอก
โอ้ ดมไปดมมาคือออมกบอะทานี่ ไอ้โแมนคือขัวหนูไหม
เออคือคืออยู่
เออ
ใส่ผักกระเดา
คือทอดขัวหนูได้ประทานี่
ใส่ผักกระเดา
เออ อืมคุณนี่อยู่เป็นนะเนี่ยเป็น YouTube ได้เลยอะ
เอา จบแล้ว
ครับไปครับเมนูที่สอง ปั๊บเข้าให้
เดี๋ยวแล้วมันมีปิดท้ายอยู่
นี่ขั้นตอนสุดท้าย
เขาขัวซูดานบ่ได้ขัวมาจากไทย
นี่ครัวอยูซูดานนี่ละอืม
แมนยูดิวันนี้
สุดยอด
ทำอะไรกินครับ